สวัสดีครับ สมายเทคนิค วี ที กทมนะฮะ ก็วันนี้จะมีรีวิวตัว รุ่นรอกโซ่ไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้ control มันนะฮะ ก็ตัวนี้จะควบคุมได้สี่ channel นะฮะ หรือ สี่ ช่อง หรืออรอก สี่ ตัวนะครับ ก็เรียกว่าเราจะเลือก control ใช้ทีละตัวหรือว่าจะใช้ทั้งหมด สี่ ตัวพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัว ขึ้นลงของรอกนะฮะ แล้วก็จะมีตัวรีโมทสายด้วยนะครับ รีโมทสาย แล้วก็จะมีตัว เป็นรีโมทไร้สายนะครับ ในชุดของมันนะฮะอ๋อจะมีเครื่องชาร์จนะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้ control หรือควบคุมมาสี่ตัวนะครับสำหรับรอก เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันนะฮะ ก็ส่วนตัวรอกนะฮะ มัน ก็จะมี ถุงนะครับ มีถุงใส่ใส่ ตัวโซ่นะครับ แล้วก็ จะมีต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ ซึ่งเราจะไปใช้งานตากแดดตากฝนเนี่ยนะฮะ ก็หายห่วงในเรื่องที่ว่าไฟจะช็อตจะดูดคนนะครับ สำหรับที่จะไปดึงยกเวทียกลูปนะครับ ก็เรียกว่า ปลอดภัยกับคนกับแดนเซอร์นักร้องนะฮะ ช่วงเวลาฝนตกนะครับ เอาแน่นอนไม่ได้กับฟ้าฝนนะฮะ ก็จะต่อไว้เรียบร้อยแล้วฮะ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียบอย่างนี้เลยนะฮะ ก็จะเสียบอย่างนี้เลยนะครับ ก็ก็จะถอดออกนะฮะ แล้วก็จะบังคับนะฮะ จะจะเรียกว่าจะต่อผิดขั้วนี้ไม่ได้เลยนะครับ มันจะบังคับของมันอยู่แล้วจุดจุดต่อนะฮะ ก็หมุนล็อกนะฮะ ก็เหมือนคล้ายๆฮะ คล้ายๆกับพวกสายลำโพง Speakon นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองอ่ากดลองลองกดขึ้นลงกันลองดูนะฮะ ตอนนี้ก็ต่อสายมานะฮะ ก็ทั้งหมดสี่ สี่เส้นนะครับ สี่เส้นหรือสี่ช่องสี่ channel นะฮะ ของตัวรอกนะครับ อ่าเราก็จะมาเปิด ซึ่งตัวนี้นี่จะจะดีนะฮะ เราจะมีไฟหรือมีแบตเตอรี่มันเก็บไฟไว้ด้านในอยู่แล้วนะฮะ ก็เปิดได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะโชว์นะครับ โชว์ว่าไฟเหลือเท่าไหร่นะฮะ อ่า ไฟกี่แอมป์กี่วัตต์นะฮะ ก็มันจะโชว์บอกนะครับ อ่า แล้วปุ่มนี้ก็จะคือ อ่า เป็นควบคุมโดยอยู่ที่ตัวกล่อง control นะครับเราก็จะกดไอ้ไฟกระพริบกระพริบนี้ไม่มันมันไม่ได้กระพริบนะฮะแต่พอโทรศัพท์หรือว่ากล้องของเราถอยออกมาเนี่ยมันจะกระพริบนะฮะ แต่จริงๆอ่ะ ไฟมันจะนิ่งอยู่อย่างนี้นะฮะ ไฟมันจะนิ่งนะครับ แต่ว่าที่มันไฟกระพริบมาก็เกี่ยวกับกล้องนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวลองกดดูนะฮะ ก็จะ อ่า ตัวนี้พอกดอย่างนี้ก็ก็จะมีถ้าไฟสีแดงจะโชว์นะฮะ ไฟสีแดงตัวนี้มันจะโชว์ก็คือถ้าไฟสีแดงนะฮะ มันก็จะเป็นการกดลงนะครับ แต่ถ้าเราจะกดขึ้นมันจะเป็นสีเขียวนะฮะ อ่ามันจะเป็นสีเขียว นะครับ มันจะเป็นสีเขียวอยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็อ่าเป็นตัวรีโมทสายนะครับที่จะเอามาเสียบนะครับไอตัวนี้รีโมทสายนะครับ เผื่อรีโมทไร้สายอะไรมันเสียมันมีปัญหานะฮะก็ใช้ตัวนี้หรือแบตหมดถ่านหมดอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดลอง กดเป็นตัวรีโมทไร้สายนะครับ ตัวนี้เราก็จะกดลงนะฮะ อ่ามันก็จะเลื่อนลงอย่างนี้เลยนะครับ อ่าจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นลงโดยรวมจะขึ้นลงเท่าๆกันนะฮะหรือว่ามันติดปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถแยกอ่าเป็นควบคุมเป็นตัวตัวได้นะครับจะให้ขึ้นลงแค่ตัวเดียวหรือสองตัวสามตัวสี่ตัวพร้อมกันทั้งหมดนี้ก็คือเราแยกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมากดขึ้นนะฮะตอนนี้ อ่าจะไปกดขึ้นนะฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถไปยกตู้ลำโพงหรือยกลูปนะฮะตัวนี้ก็จะส่งให้ลูกค้าก็คือจะเอาไปยกอ่าหรือดึงพวกอ่าลูป นะฮะหรือดึงจั่วหรือทัสรอบของเวทีอะไรพวกนี้ฮะ หรือจะดึงฉากหลังนะฮะที่หลังด้านหลังเวทีนะครับ ก็จะสะดวกมากเลยนะฮะ ถ้าสนใจยังไงก็ลองทักโทรคุยกันนะครับผมทั้งชุดหรือจะอ่าเอาแค่รอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะไปทำการต่อไฟเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นนะฮะ สมาร์ทเล็กเวทีกทมนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ